โรงเรียนบ้านหนองใหญ่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้ว เขต สอง ขอนำเสนอรายงานการดำเนินงาน โรงเรียนที่มีวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศโรงเรียนต้นแบบในการจัดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV โดยมีองค์ประกอบตัวชี้วัดดังนี้ หนึ่ง ด้านปัจจัยพื้นฐาน หนึ่งจุดหนึ่ง สภาพแวดล้อมของโรงเรียนและห้องเรียน โรงเรียนบ้านหนองใหญ่ มีการจัดการเรียนการสอน ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีห้องเรียนจำนวน หก ห้อง สภาพห้องเรียนมีความสะอาดเรียบร้อย ความปลอดภัย มีสื่อจาก DLTV และกล่องรับสัญญาณ วัสดุอุปกรณ์ต่างๆ พร้อมสำหรับการจัดการเรียนรู้ โต๊ะเก้าอี้ผู้เรียนเพียงพอ จัดวางเป็นระเบียบ มีถังขยะประจำทุกห้อง ห้องเรียนมีความสว่างเพียงพอ และเหมาะสมเอื้อต่อการเรียนรู้ของนักเรียน หนึ่งจุดสอง ระบบและอุปกรณ์รับสัญญาณทางไกล โรงเรียนบ้านหนองใหญ่ มีการดำเนินการติดตั้งโทรทัศน์ที่เหมาะสมกับขนาดห้องเรียน มีคุณภาพและการใช้งานสามารถรับสัญญาณการจัดการเรียนการสอนทางไกล DLTV ระบบออนไลน์ ผ่านเว็บไซต์ของมูลนิธิได้อย่างดีทุกห้อง มีการตรวจสอบดูแลรักษาอุปกรณ์เพื่อให้พร้อมใช้งานอย่างเป็นประจำ หนึ่งจุดสาม ครูเอาใจใส่กำกับดูแลและช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนบ้านหนองใหญ่มีการส่งเสริมให้ครูทุกคนมีการเอาใจใส่ กำกับดูแล กระตุ้นให้ผู้เรียนทุกคนร่วมคิดหาคำตอบและทำกิจกรรมตามที่ครูต้นทางกำหนด ให้ความช่วยเหลือผู้เรียนทุกคนเป็นรายบุคคลและเสริมแรงแก่นักเรียนโดยวิธีการต่างๆ เช่น รางวัลให้ดาว ชื่นชมนักเรียน จากนั้นร่วมกันสรุปสาระสำคัญจากการเรียนรู้ และบันทึกผลหลังการจัดการเรียนรู้ทุกครั้ง หนึ่งจุดสี่ นักเรียนเรียนรู้พร้อมกับนักเรียนโรงเรียนต้นทาง โรงเรียนบ้านหนองใหญ่มีการกระตุ้นให้นักเรียนทุกคน มีความเข้าใจวิธีการเรียนรู้จากการเรียนการสอนทางไกล และมีส่วนร่วมในการดูแลบำรุงรักษาอุปกรณ์เครื่องรับสัญญาณ และลงมือปฏิบัติกิจกรรมการเรียนรู้ตามขั้นตอน มีการเข้าเรียนตรงเวลา มีความตั้งใจเรียนซื่อสัตย์และหมั่นเพียร ส่งเสริมให้นักเรียนมีการค้นคว้าทบทวนบทเรียนจากแหล่งข้อมูลต่างๆ สอง ด้านการจัดการเรียนรู้ สองจุดหนึ่ง จัดสภาพห้องเรียนให้เอื้อต่อการเรียนรู้ โรงเรียนบ้านหนองใหญ่มีการจัดสภาพห้องเรียนทุกห้องให้มีความสะอาดเรียบร้อย มีความปลอดภัย มีสื่อวัสดุอุปกรณ์ต่างๆ พร้อมสำหรับการจัดการเรียนรู้ โต๊ะเก้าอี้ผู้เรียนเพียงพอ ผู้เรียนสามารถมองเห็นจอโทรทัศน์และได้ยินเสียงอย่างชัดเจนทั่วถึงทุกคน ห้องเรียนมีความสว่างเพียงพอ และเหมาะสมเอื้อต่อการเรียนรู้ของนักเรียน สองจุดสอง เตรียมการสอนล่วงหน้าโดยการศึกษาแผนการจัดการเรียนรู้สื่อและใบงานอย่างละเอียด รวมทั้งดูวิดีโอการสอนล่วงหน้า โรงเรียนบ้านหนองใหญ่มีการกำหนดให้ครูทุกคน มีการศึกษาทบทวนหลักสูตรสถานศึกษา โครงสร้างเวลาเรียนแต่ละกลุ่มสาระการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับโครงสร้างเวลาเรียนของโรงเรียนต้นทาง จัดเตรียมตารางออกอากาศ กำหนดการจัดการเรียนรู้ ศึกษาแผนการจัดการเรียนรู้ล่วงหน้า จัดเตรียมสื่อ วัสดุอุปกรณ์ใบงาน ใบความรู้ เครื่องมือ วัดผลและประเมินผล และกิจกรรมเสริมตามแผนการจัดการเรียนรู้ วางแผนการจัดการชั้นเรียน สองจุดสาม ร่วมจัดการเรียนรู้กับครูโรงเรียนต้นทาง และเอาใจใส่กำกับดูแลช่วยเหลือแนะนำนักเรียนให้ปฏิบัติกิจกรรมการเรียนรู้ โรงเรียนบ้านหนองใหญ่มีการกำหนดให้ครูทุกคน มีการจัดการเรียนรู้กับครูโรงเรียนต้นทาง โดยมีการดูแลให้นักเรียนเรียนเข้าเรียนตามตารางออกอากาศ โดยครูนำเข้าสู่บทเรียนเพื่อเชื่อมโยงความรู้ จากนั้นร่วมจัดและปฏิบัติกิจกรรมการเรียนรู้พร้อมกับครูโรงเรียนต้นทาง ทบทวนคำถามและตั้งคำถามเพื่อกระตุ้นให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ตามวัตถุประสงค์ กำกับดูแลการทำกิจกรรม สังเกตพฤติกรรมการเรียนรู้ของนักเรียนเรียนพร้อมให้คำแนะนำอธิบายเพิ่มเติม ช่วยแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นระหว่างการเรียนด้วยวิธีการต่างๆ อย่างสม่ำเสมอ สองจุดสี่ สรุปสาระสำคัญร่วมกับนักเรียนหลังจากกิจกรรมการเรียนรู้ หลังจากการเรียนรู้สิ้นสุดลงครูกับนักเรียนทุกคน มีการร่วมกันสรุปบทเรียนสาระสำคัญ หรือความรู้ที่ได้จากการเรียนได้แก่ การสอบถามผู้เรียนเป็นรายบุคคล กระตุ้นให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการสรุปบทเรียน พูดคุย แลกเปลี่ยนความรู้ที่ได้รับจากการทำกิจกรรม และให้ผู้เรียนจดบันทึกผลเพื่อนำไปทบทวน ครูทบทวนภาระงานที่มอบหมายและตรวจผลงานเพื่อให้ข้อมูลย้อนกลับแก่นักเรียนเรียนและติดตาม ตรวจสอบการทำแบบฝึกหัดหรือชิ้นงานของผู้เรียน สองจุดห้า วัดและประเมินผลระหว่างและหลังการจัดกิจกรรมการเรียนรู้และบันทึกผลการจัดการเรียนรู้ หลังการเรียนการสอน ครูทุกคนมีการนำผลการประเมินระหว่างเรียน หลังเรียนตามสภาพจริง โดยมีการบันทึกข้อมูลนักเรียนเป็นรายบุคคล ครูบันทึกหลังการสอนทุกครั้ง มีการรวบรวมวิเคราะห์ผลการประเมินการเรียนรู้มาพัฒนาผู้เรียนเป็นรายบุคคล สองจุดหก จัดกิจกรรมสอนซ่อมเสริมช่วยเหลือนักเรียนที่ไม่บรรลุวัตถุประสงค์การเรียนรู้หรือให้ความรู้เพิ่มเติมแก่นักเรียน ครูทุกคนมีการนำผลการวัดและประเมินผลของแต่ละหน่วยการเรียนรู้ไปวางแผนการสอนซ่อมเสริมมีการจัดตารางสอนซ่อมเสริม ด้วยวิธีการให้บริการนักเรียนพี่สอนน้องครูสอนเสริมในชั่วโมงลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ให้นักเรียนเรียนที่ไม่ทันเพื่อนครูมีการบันทึกการสอนซ่อมเสริมและจัดกิจกรรมให้ความรู้เพิ่มเติมในคาบเรียนคุณธรรมจริยธรรมลูกเสือ สาม ด้านการบริหารจัดการ สามจุดหนึ่ง การบริหารจัดการ ผู้บริหารได้มีการกำหนดวิสัยทัศน์และพันธกิจที่สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษาส่วนคล้องกับความต้องการของชุมชนท้องถิ่น โดยมีการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานผู้ปกครองคณะครู สามจุดหนึ่ง การมีส่วนร่วม ผู้บริหารโรงเรียนบ้านหนองใหญ่มีการสร้างความตระหนักและความเข้าใจในการจัดการเรียนการสอนแบบเรียนรู้โดยใช้ DLTV โดยนำการวิเคราะห์สภาพปัจจุบัน ปัญหาด้านต่างๆ ของการจัดการเรียนรู้และวางแผนการเรียนรู้ร่วมกันให้เหมาะสมกับโรงเรียน มีการประชุมชี้แจงสร้างความเข้าใจและขอความร่วมมือในการจัดการเรียนรู้โดยใช้ DLTV ให้ประสบความสำเร็จ แก่คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ปกครองและผู้นำชุมชน สามจุดสาม การสนับสนุนวัสดุอุปกรณ์ ผู้บริหารโรงเรียนบ้านหนองใหญ่มีการสนับสนุนจัดหาเครื่องรับสัญญาณและโทรทัศน์ครบทุกห้อง และมีการจัดหาและติดตั้งระบบอินเทอร์เน็ตให้มีความเร็วและมีความเสถียรครอบคลุมทุกชั้นเรียน ตลอดจนมีการกำกับและติดตามการดูแลระบบ ซ่อมแซมบำรุงรักษาอุปกรณ์ให้ใช้งานได้ดีอย่างต่อเนื่อง มีการช่วยเหลือหรือแก้ไขปัญหา กรณีอุปกรณ์มีปัญหา สามจุดสี่ การส่งเสริมครูและบุคลากรทางการศึกษา การส่งเสริมครูและบุคลากรทางการศึกษา ผู้บริหารได้มีการส่งเสริมและสนับสนุน โดยประชุมชี้แจงการจัดหาแผนการจัดการเรียนรู้สื่อใบงานคู่มือครู และมีการสนับสนุนงบประมาณในการจัดซื้อวัสดุอุปกรณ์ที่จำเป็น ไม่ว่าจะเป็นโทรทัศน์กล่องรับสัญญาณ เป็นต้น สามจุดห้า การนิเทศภายใน โรงเรียนบ้านหนองใหญ่ มีการจัดทำแผนการนิเทศภายในการจัดการเรียนรู้โดยใช้ DLTV ที่ชัดเจนเป็นรูปธรรมมีปฏิทินการนิเทศการจัดการเรียนการสอนให้ทุกชั้นเรียนได้รับการนิเทศ มีการแต่งตั้งคณะกรรมการนิเทศกำกับติดตามและประเมินผลการจัดการรู้ตามแผนการนิเทศที่กำหนดอย่างเป็นระบบ และมีการแจ้งผลการนิเทศกำกับติดตามและประเมินผลให้คำปรึกษา แนะนำ ช่วยเหลือเพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ มีการสรุปและรายงานผลการนิเทศการจัดการเรียนรู้นำผลการนิเทศ ติดตามและประเมินไปใช้ในการพัฒนางานการจัดการเรียนรู้ในแผนปฏิบัติการประจำปีอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้โรงเรียนให้การสนับสนุนแก่ครูในการเข้ารับการอบรมการจัดการเรียนรู้ด้วยการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV รวมทั้งจัดให้มีชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี ในการพัฒนาผู้เรียนและการจัดการเรียนรู้อีกด้วย สี่ ด้านคุณภาพผู้เรียน
สี่จุดหนึ่ง ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนตามหลักสูตรศึกษาผลการเรียนเฉลี่ยรวมของโรงเรียนบ้านหนองใหญ่ตามหลักสูตรสถานศึกษา ระดับ สาม ขึ้นไปปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีค่าเฉลี่ยรวมร้อยละ เก้าสิบแปดจุดสามเจ็ด สี่จุดสอง คุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตรคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของนักเรียนโรงเรียนบ้านหนองใหญ่ตามหลักสูตร ในระดับดีขึ้นไป ปีการศึกษา สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีค่าเฉลี่ยรวมร้อยละ หนึ่งร้อย สี่จุดสาม การอ่านการเขียนการสื่อสารและการคิดคำนวณนักเรียนที่มีความสามารถในการอ่านการเขียนการสื่อสารและการคิดคำนวณตามหลักสูตรและระดับดีขึ้นไปในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีค่าเฉลี่ยรวมร้อยละ เก้าสิบแปดจุดสามสาม
สี่จุดสี่ ผู้เรียนสามารถเรียนรู้ผ่าน DLTV ด้วยตนเอง กระตือรือร้นต่อการเรียน และเข้าเรียนได้ ตรงตามตารางการเรียน ร้อยละ หนึ่งร้อย สามารถเรียนรู้ผ่าน DLTV ด้วยตนเอง มีความกระตือรือร้น และเข้าเรียนตรงเวลาตามตารางการเรียน มีความตั้งใจเรียนซื่อสัตย์ และหมั่นเพียรค้นคว้าทบทวนบทเรียนจากแหล่งเรียนรู้ห้องคอมพิวเตอร์ สี่จุดห้า ผู้เรียนสามารถใช้และช่วยดูแลรักษาอุปกรณ์ DLTV ในการเรียนได้อย่างปลอดภัยนักเรียนร้อยละ หนึ่งร้อย มีส่วนร่วมในการใช้และบำรุงรักษาอุปกรณ์ ซึ่งรับสัญญาณโดยถอดปลั๊กทุกครั้งหลังใช้งาน
ผลการดำเนินงานวิธีปฏิบัติที่ดีโรงเรียนต้นแบบ ที่มีวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ จัดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV
การขับเคลื่อนการบริหารด้านการจัดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV กิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning โดยใช้รูปแบบกลยุทธ์ Decision Model เพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของโรงเรียนบ้านหนองใหญ่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้ว เขต สอง จุดประสงค์ หนึ่ง เพื่อให้นักเรียนได้รับการจัดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV ในการจัดการเรียนการสอนทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ สอง เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และการสอบประเมินคุณภาพการศึกษาขั้นพื้นฐานของนักเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม และการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐานของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ให้สูงขึ้น สาม เพื่อใช้รูปแบบกลยุทธ์ Decision Model ในการขับเคลื่อนการบริหารในด้านการจัดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV ให้เกิดประสิทธิผล ได้ดำเนินงานเพื่อขับเคลื่อนด้านการจัดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV ด้วยรูปแบบ Decision Model
ผลการดำเนินงาน หนึ่ง นักเรียนทุกคนได้รับการจัดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV ในการจัดการเรียนการสอน ทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ สอง ผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน อาที ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การอ่านออกเสียง และอ่านรู้เรื่อง คะแนนเฉลี่ยร้อยละสูงกว่าระดับเขตพื้นที่และระดับประเทศ สาม ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก รายวิชาภาษาไทย วิทยาศาสตร์ ภาษาอังกฤษ มากกว่าร้อยละ ห้าสิบ ขึ้นไป และวิชาภาษาไทย วิชาวิทยาศาสตร์ มีคะแนนเฉลี่ยร้อยละสูงกว่าระดับเขตพื้นที่และระดับประเทศ และวิชาภาษาอังกฤษคะแนนเฉลี่ยร้อยละสูงกว่าระดับเขตพื้นที่
และคะแนนเฉลี่ยรายวิชาวิทยาศาสตร์ สูงกว่าระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้ว เขต สอง